ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับรถ 3 ล้อออโต้ริกชอว์รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Suzuki ปี 2026 ซึ่งมาพร้อมเครื่องยนต์ 4 จังหวะที่ถูกออกแบบมาเพื่อความประหยัด ทนทานและตอบโจทย์ทุกสภาพถนนในประเทศไทย Suzuki ได้พัฒนารุ่นนี้โดยคำนึงถึงความต้องการของผู้ใช้งานจริง ไม่ว่าจะเป็นผู้ขับรับจ้างหรือใช้งานในชีวิตประจำวัน ตัวรถมีดีไซน์ที่ทันสมัยขึ้นกระจกหน้ากว้างมองเห็นชัดเจนทุกมุมพร้อมไฟหน้าเลดสว่างและประหยัดพลังงานพื้นที่ภายในห้องโดยสารถูกขยายให้กว้างขวาง นั่งสบายทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร เครื่องยนต์ 4 จังหวะขนาด 198 ซีซีทำงานเงียบประหยัดน้ำมันและปล่อยมลพิษน้อยลงการสตาร์ทเครื่องยนต์ทำได้ทั้งระบบมือและไฟฟ้า เหมาะสำหรับทุกสภาพอากาศระบบเกียร์เป็นแบบมือโยกที่ใช้งานง่าย น้ำหนักรถเบาลงกว่าเดิมทำให้ควบคุมและเลี้ยวได้ง่ายแม้ในซอยแคบ ช่วงล่างได้รับการพัฒนาให้รองรับแรงกระแทกได้ดียิ่งขึ้น โช้คอัพหน้าและหลังแบบไฮดรอลิกช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลแม้ในถนนขรุขระ เบรกหน้าและหลังแบบดรัมเบรกตอบสนองได้ดี ให้ความมั่นใจในการหยุดรถแม้ในสถานการณ์ฉุกเฉิน ถังน้ำมันจุได้ถึง 7 ลิตรให้คุณขับขี่ได้ไกลโดยไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อยๆ ระบบกันสะเทือนใหม่ช่วยลดการสั่นสะเทือนเวลาเจอหลุมหรือทางไม่เรียบ เบาะนั่งออกแบบใหม่จากวัสดุกันลื่นแอร์และกันน้ำ ทำความสะอาดง่ายใช้งานได้นาน ด้านหลังมีพื้นที่สำหรับบรรทุกของหรือผู้โดยสารอีก 2 คนเหมาะสำหรับใช้งานในเมืองหรือวิ่งรับจ้างในพื้นที่ท่องเที่ยว ช่วยเพิ่มรายได้ให้ผู้ขับได้มากขึ้นด้วยประสิทธิภาพที่ดีขึ้น ค่าบำรุงรักษาต่ำและอะไหล่มีพร้อมตามศูนย์บริการทั่วประเทศ และสิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือรถรุ่นนี้ผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษยูโร 4 เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น จึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ต้องการความคุ้มค่า ใช้งานยาวนานและช่วยลดมลภาวะ สำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดต่อโชว์รูมหรือดีลเลอร์ซูซูกิใกล้บ้านคุณเพื่อทดลองขับได้แล้ววันนี้ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ในคำอธิบายด้านล่าง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เพื่อให้คุณไม่พลาดข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆ และรีวิวเด็ดๆ แบบนี้ในอนาคตแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับค่ะ